สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนาน ที่เรากลับมานี้เรียกว่าซีซั่น2เลยก็ว่าได้นะคะ
โอ้โห ดังเวอร์
ความสวยอะเนาะ
<laughs> อุ้ยแม่ไม่มีเสียงในที่แบบนี้เลยอะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการน่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เข้าสู่รายการ ใคร นี่ใครคะ คุณเป็นใคร
สวัสดีค่ะยูยี่นะคะ วันนี้จะมารับบทเป็นพิธีกรแทนน้องไนท์ค่ะ
ขอโทษนะคะ ในความลับซุปตามีแค่ยุยี่ได้ยุยี่เดียวค่ะ แม่ยี่เท่านั้นเนาะ
เออ
งั้นเราชื่อยอยอก็ได้เจ๊กโอเคหรือเปล่า
ได้เหรอ
ที่ได้ข่าวมาจากวงในแบบในมากๆเลยนะ คือตอนนี้เขามีเพจของเขา
เออ
แล้วเขาก็แบบดังไปแล้ว
เขาเป็นซุปตาแล้วเหรอ
เป็นซุปตาไปแล้วเขาแบบไปดีแล้วแม
เออเขายังไม่ตายเนาะ
่ ไหนๆวันนี้เขาเป็นซุปตาแล้ว
เออ
อ่า
เราก็เชิญเขามาเป็นแขกรับเชิญบ้าง โอเคค่ะ
เอา
งั้นขอต้อนรับน้องไนท์นะคะ จากเพจ One Night Style ค่ะ
เออ
มึงเอาจริงๆปะกูนั่งแบบกั้นขำอยู่ข้างหลังนานมาก
นี่ได้ให้เกียรติพี่ไนท์พูดอันนี้หน่อยได้ไหมเรายังไม่ได้ทำอันนี้เลยอ่ะ
อ๋อ
อ่ะได้ เอาแบบทางการอีกทีหนึ่ง
เอา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความลับซุปตา
ความลับซุปตา
เอ
เออ
อมันต้องแบบนี้
EP นี้ที่เอาน้องไนท์มาเป็นแขกรับเชิญ เพราะว่าเป็น
เพราะว่า
EP ที่จะออนในเดือนไพร์มัน
ช่วงให้ความรู้ เนเธอร์แลนด์เป็นประเทศแรกในโลกที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียม โดยรัฐสภาผ่านร่างกฎหมายตั้งแต่เดือนธันวาคมปีคศ 2000 และมีผลบังคับใช้ในเดือนเมษายนปีถัดมา จึงได้ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกในการตั้งกฎหมายสมรสเท่าเทียมขึ้นมา โดยประเทศไทยนั้นจัดเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งที่ 2 ของเอเชีย และประเทศที่ 37 ของโลกที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ
คำถามง่ายๆ basic ต้องมีทุกรายการ
อ่ะ
รู้ว่าตัวเองเป็นตั้งแต่ตอนไหน
คือเราเริ่มต้นด้วยการเราชอบสีชมพู
อ่า
เออ
เล่นพ่อแม่ลูกเนี่ยดิฉันต้องเล่นเป็นแม่
แม่ เออ
แต่ไม่ได้ชอบ
<laughs>
ไม่เล่นเป็นพ่อ
ผู้ชาย
มี Power Ranger ขบวนการ5สี4สีอะไรก็ตาม
อ่า
ชมพูเท่านั้น
ชมพูเท่านั้น
เออ
เออ
เคยโดนบูลลี่ไหม
ตอนเด็กๆอ่ะโดนบูลลี่
ว่า
อีตุ๊ดอย่างเงี้ยฉันก็เลยตอบโต้
เอา
ด้วยการ
ด้วยกัน
ด้วยกัน
ตี ประถมต้นเนี่ยแหละมันมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งนั่งข้างฉัน
เออ อืมอืม
มันด่าฉันว่าหมาเอเลี่ยน
เป็นไงวะ
<laughs>
ชี้อย่างเงี้ยหมาเอเลี่ยนหมาเอเลี่ยนฉันหันไปข่วนชี
เออ
หน้าเป็นนารูโตะอย่างเงี้
เออ
เอ
ยเคยเห็นปะ
เออ
อ
แล้วมันก็ไปฟ้องครู
เออ
เออ
แล้วแม่ฉันก็เหมือนรู้เรื่องนี้ตอนเขาเรียกประชุมผู้ปกครอง
อ่า
น้องไนท์ข่วน พื่อนนะคะจำได้เป็น feel ว่าวันนั้นน่ะแม่เรียกให้มาตัดเล็บ แค่นั้น
แค่นั้น
แม่ไม่ตีด้วย
เออ
เราเจอเขาที่เดลูน่าไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอ
อ่ะ
อ
เธอเดินเข้ามาในเดลูน่าได้ยังไง
ก้าวขาซ้าย
เออ
พุทโธ ก็คืออยู่ในวงการ beauty มาประมาณ 2-3 ปี แล้วเราก็ feel เหมือนแบบอยากหาที่อื่นเพิ่มเติม เพราะว่า ทำงานที่เดิมอะสไตล์อะมันไม่ใช่ ก็เลยหาที่ใหม่
เออ
ซึ่งเราก็ไปเจอดารุน่าได้แหละว่าเขาประกาศรับสมัครคอนเทนต์ด้วยชุดนี้ก่อน ชุดพนักงานคอลเลกชันแรก เป็นคอลเลกชันแบบชุดชมพูถ่ายรูปหน้าคลินิกเหมือนคาเฟ่ดิฉันก็เลยปักหมุดเลยที่นี่แหละ
อยากรู้ว่าน้องไนท์มองอีก5 ปีในอนาคตเป็นแบบไหน
อีก 5 ปี คิดว่าอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นต้นแบบไอดอลของกระเทยรุ่นเด็ก
เออ
เออคุณแม่คุณน้า feel เหรอ
เป็นคุณแม่เป็นคุณแม่คุณนา
เอ อ
ขอถามเรื่องส่วนตัวอีกนิดหนึ่งได้ไหม
อ่ะ ว่ามา
ตอนนี้มีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
อุ้ยทำไมไม่คิดก่อนเลยหรอแล้วเจอกันที่ไหน
เขาไม่สปอนเซอร์นะสิ
อ๋ออ๋อ
อ๋อแอปอะไร
โอเคโอเค
แอปสีอะไร
แอปอะไร
แอปสีแดงรูปไฟ
อ่า
เออ
เหตุการณ์มันคือเลิกกับแฟนเก่า คนนี้ก็คือมาในจังหวะที่ทันเวลาพอดี
แบบเดียว
อืม
อืม
ซ่อมแซมหัวใจเราพอดี
เออมีอะไรอยากจะบอกแฟนไหม
รู้
เนี่ยอยากจะบอกแฟนไหมก็ขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการ take care ความเข้าใจปรับจูนอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
เพราะว่าในสังคมเก้งอะเนาะชายกับชายผมสั้นอะเวลาอีกคนนึงมันจะเปลี่ยนไปเป็นผมยาว หรือมีแนวโน้มการเป็นแบบสาวแบบสุดฤทธิ์อะไรแบบเนี้ยเขาจะรับกันไม่ค่อยได้
อืม
อ
แต่
เออ
มันก็พิเศษตรงที่ชีแบบปล่อยให้ฉันเป็นในแบบที่ฉันเป็น
ืม
อยากเป็น
เออ อย่างเช่นก่อนมาถ่ายเนี้ยถ้าบอกว่าฉันแต่งหน้าแบบแต่งตัวอะไรแบบเนี้ยนางยังบอกเลยว่า
อืม
วันนี้แต่งหน้าสวยไหมวันนี้แต่งตัวสวยไหมถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยอย่างนี้
โอ้ยเขาห่วงหรือเปล่าวะแก
จริงๆเขาแอบ save รูปไปขำ
เอาอย่างน้อยเราก็เป็นเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเขาไง
อ่าใช่เอา
<laughs> โอเควันนี้เราก็
เหมือนจะดี
เหมือนรู้จักน้องไนท์พอประมาณแล
พอมา
อ่
้
เออ
ว
า
แต่ว่าความลับซุปตามันก็จะไม่จบเท่านี้ถ้าเป็นความลับ
เพราะว่ายังไง
ซุปตาจริงๆแล้วก็ต้องไปตามติดชีวิตน้องไนท์หนึ่งวันในการทำงานว่าน้องไนท์จะทำอะไรบ้างที่พิเศษสุดๆก็คือเราจะต้องมีเกมให้เล่นเกมวันนี้ก็คือไม่บอกค่อยไปบอกที่นู่น
เออ เอา
เออ
เดี๋ยวเราจะไปตามติดชีวิตน้องไนท์ที่สาขาศรีนครินทร์กันนะคะ
หน้าสดมาก วันนี้ตอนเช้ามาคนเดียวมาก One Day Walk with น้องไนท์นะคะ ในรายการความลับซุปตานะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็จะพาไปดูในเรื่องราวของการทำงานนะคะ กิจกรรมของดิฉันในแต่ละวันว่าการทำงานในแต่ละขั้นตอนกว่าจะได้ออกมาเป็นผลงานชิ้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ใกล้จะไปสายแล้วนะคะ ทุกคนเราไปอาบน้ำกันดีกว่า โอเค อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงกว่าแล้ว ยังไม่ออกจากบ้านเลย เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตนะคะ มูฟแบบเร็วๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคนี่นะคะ ทุกคนถึงที่เดลูน่าแล้วนะคะ เดี๋ยวสแกนนิ้วให้ดูสายมาก เดี๋ยวเราไปดูกันในห้องนะคะว่ามีใครนะคะมาถึงกันแล้วบ้างนะคะ ทุกคน น่าจะเป็นฉันคนเดียวที่มาสายนะคะ Walk Week โอ้โห เอาโบกมือหน่อยลูก
บอกมือหน่อยพี่เขาบอกมือหน่อยสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
จำหนูได้ไหมคะจาก EP แรกค่ะ
หนูโตแล้วนะคะ
ที่10 ถึง 12อ่ะ ลงตารางไลฟ์สด สาขาหน่อย
โอเค แต่ว่าไอ้ตารางไลฟ์สดเดือนเนี้ยที่แบบเราจะไลฟ์แบบบอกโปรโมชั่นอะหนูว่าลงไปแล้วรอบนึง ตอนนี้ก็คืออยู่ที่สาขา MBK แล้วนะคะ ทุกคนอยู่กับนี่ หนึ่งท่านนะคะ สองท่านกำลังถ่ายงานอยู่นะคะ แต่ดิฉันก็คือเมาส์สนุกแบบไม่ทำงาน <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายงานก่อนนะคะ ถ่ายงานเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังมารอถ่ายคอนเทนต์พี่สาวสาขาศรีนครินทร์นะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นก็จะไป ไลฟ์สดกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องคนสวย
อุ๊ย เอานี้ไปอีกเลยค่ะคุณลูกค้า
โอ้ขอบคุณนะคะน้องคนสวย
เมื่อกี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการถ่ายคอนเทนต์เดี๋ยวในขออนุญาตเปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่ง เพื่อไปถ่ายความลับซุปตาแล้วก็ไลฟ์สดกันค่ะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวน้องไนท์ขออนุญาตนะคะทำกิจกรรมในการไลฟ์สดที่เพจ De LUNA Clinic ของเราก่อนนะคะ วันนี้แบบเหนื่อยอ่อมแต่ยังไม่ตาย ย้ายสายสะโพกบอดี้ไปที่เดอะมอลล์บางแคค่ะทุกคนค่ะเอาปรบมือ ไลฟ์เสร็จแล้วนะคะ เรายังไม่จบกับความลับซุปตานะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราลงไปเล่นเกมเติมหน้าก่อนดีกว่า เติมหน้าแล้วก็ไปเล่นเกมเพิ่มเติมด้านล่างกันนะคะ
แล้วเราก็ได้เห็นไปแล้วนะคะว่า1วันของน้องไนท์เนี่ย
ทำอะไรไปบ้าง
สลวนแค่ไหน
ว่าเรารู้ว่าน้องไนท์สลวนแค่ไหนเรามาเพิ่มความสลวนวันนี้พวกเราก็เลยมีเกมมาให้น้องไนท์เล่นนั่นก็คือเกมอะไรอยู่บนหัวฉัน
กติกาอะไรอยู่บนหัวฉันโดยจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น2ทีมผลัดกันตั้งคำถามเพื่อทายคำที่อยู่บนหัวเพื่อนร่วมทีมทีมไหนใช้เวลาน้อยที่สุดชนะไปเลย
โอเคค่ะ หลังจากฟังกติกาไปแล้วเมื่อกี้ออกโอนเนี่ยออกแล้ว ผลก็คือขาวดำคู่ขาวดำ
ขาวดำอะไร
ขาว
อ๋อฟ้าคู่ฟ้า
ขาวคู่ขาว
นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวก็จะมาได้ดูความสลวนกันนะคะว่า
ทีมไหน
ทีมไหนจะชนะทีมไหนจะแพ้ใครจะ
แพ้อยู่แล้วแหละเธอสู้ยูยี่2ยูยี่ไม่ได้จ้ะเนาะ
ใช่จ้า
LGTV เราต้องสู้
เราเป็น LGTV OLED
ปล่อยฉุบก่อนทีมไหนเริ่ม
ส่งตัวแทนมา
เ
เป่ายิงฉุบ แพ้ว่ะมึง
เราเริ่มก่อนใช่ไหม
ใช่ก็จะเป็นทีมน้องไนท์กับน้องไม้เริ่มก่อนนะครับ
อะไรวะ
หันไปให้เพื่อนดูว่าคำอะไร
โอ้โห
มันจะไม่ตกออกจากหัวใช่ปะ
พี่จะเริ่มตั้งคำถามก่อน
อ่ะมา
มันเป็นสิ่งมีชีวิตใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต เราเจอไหมในชีวิตประจำวัน
นานๆครั้ง
นานๆครั้งด้วย
นานๆครั้งเจอ นานๆครั้งเจอ
บ่อยดีใช่ไหม
ใช่
อย่าไปสนใจ
เป็นที่อยู่อาศัย
ไม่ใช่
เป็นยานพาหนะ
เป็นยานพาหนะใช่
มอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่
มีล้อไหม
ไม่มี
เป็นยานพาหนะ
ใช่
ไม่มีล้อ
ถูกต้อง
อยู่ในน้ำหรือบนบก
อยู่ในน้ำ
ใช้คนในการขับเคลื่อน
ถูกต้อง
เป็นกีฬาหรือเปล่า
ไม่ใช่
มันเร็วมากไหม
ไม่
ก็เร็ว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 
เดี๋ยวเจอ
ไม่เร็ว
อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำ
อยู่ที่ทะเล
ไม่ใช่
ขอตอบค่ะ
เออ
เรือหางยาว
อุ้ยมึงบ้าหรือเปล่า
อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำถูกต้อง
เป็นยานพาหนะ
เมื่อกี้อะไรในการขับเคลื่อนนะ
คนในการขับเคลื่อน เป็นกีฬาไม่ใช่
ไม่ใช่
ยากใช้ข้ามเกาะไปเกาะ
ไม่ใช่
มีโชว์ข้างบน
ไม่ใช่
ขอตอบค่ะ เรือใบ อุ้ย
เขาบอกอยู่ว่ามันไม่ได้ใช้ลม
ให้ใช้ตัวช่วยได้ทีมละ1ครั้ง เดี๋ยวจะใบ้ให้คำ
ขอคือมั่ง
ขอตัวช่วย
ร้องไห้แน่
ขอด้วย
เรือเนี้ยมีสีขาว เราเห็นบ่อยในสถานที่ท่องเที่ยว
เออสีขาวนะหวายว่าสีขาว
เล่นได้
เล่นได้
ล่องแก่งค่ะตอบล่องแก่งค่ะตอบ
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
ไม่จริงก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นรูปสัตว์
ถูกต้อง ถูกต้อง
ตอบค่ะ เรือเป็ด
ไม่ตอบล่องแก่งอะ
แม่นี่มึงจะตอบจริงเหรอล่องแก่งอะ
ใช่ก็สีเหลืองไงคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือเรือเป็ดค่ะใช้เวลาไป
5 นาที 21 วินาที
โอเค
นานอยู่นะ
รอบสองทีมสีขาวพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะ
ตาอีไนท์ไปอย่างเงี้ยคือรู้เลย
โอ้โห
ไอ้ไม้เก่งแล้ว
มือจีบแล้วนะเดี๋ยวเป็นลม
เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหม
ไม่
เป็นยานพาหนะ
ไม่
ที่ท่องเที่ยว
ไม่
ที่อยู่อาศัย
ไม่
ไอ้เชี่ย
ไม่
เจอในชีวิตประจำวัน
เจออยู่
เจอทุกวันไหม
ทุกวัน
ไม่ทุกวัน
ทุกวันทุกวันทุกวัน
น้องไม่น้องไม่ไม่ทุกวันแต่คนแถวเนี้ยทุกวัน
เรา มันมีสีไหมสีสันไหม
มี
มีสีสัน
มี20 กว่าสีอะ
มันเป็นอุปกรณ์การเรียนเหรอ
ไม่ใช่
มันเป็นอุปกรณ์การทำงาน
ไม่ใช่
มันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ไม่ใช่
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
มันกินไม่ได้
กูจะตอบว่าไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่
มันกินได้ไหม
ได้
มันกินได้
ได้ มีหลายสี
มีหลายสี
กินได้
กินได้
เจอไม่บ่อย
คนเป็นของหวาน
ไม่ใช่
เป็นของข้าว
หวานหวานหวาน
ตอบได้3 ครั้งใช่ปะขอมาขอที่หนึ่งขอที่หนึ่ง ส้มตำ
เวลาไปได้2 นาที 23 วินาที
LGTV
อันนี้ก็นั่งสมาธิแล้วมั้ง
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยัง
ผัก
ไม่ใช่
อาหาร
ใช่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 
เครื่องดื่ม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ดื่ม
ใช่ใช่
มีมึนเมา
ไม่มึน
เป็นน้ำอัดลม
ไม่อัด
อัดลมอัดลมอัดลม
ฟังกูไม่อัด
สีแดง
ไม่ใช่
สีขาว
ไม่ใช่
สีม่วง
ไม่ใช่
ม่วง
สีส้ม
ไม่ใช่
สีแดง
ใช่ใช่ใช่
ไม่เมื่อกี้บอกสีส้มใช่ไหม
เออ
มึงสองคนไปตกลงกันก่อน กูรอได้
สีเขียว
ใช่ใช่ใช่
เป็นน้ำผักหรือน้ำผลไม้
ไม่ใช่ผักไม่ใช่ผลไม้อย่ามายุ่งกับกูค่ะ
ไม่ใช่น้ำอัดลมไม่ใช่น้ำผัก
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้ใช่ไหม
สีเขียว
มี3 พยางค์
ไม่
มีสอง
ใช่
น้ำมีสองพยางค์สีเขียว น้ำอะไรวะสีเขียว
ไม่
ขอตอบ
ตอบ
ชาเขียว
แก้ตัวได้ไหม
ใช้เวลาไปทั้งหมด1นาที53วินาทีค่ะ
เออ
ไม่รู้แม่ยี่ก่อน
โอ้อีแจ๊ค
ฟังหนูคนเดียวนะ
โอเค
ใส่ได้ใส่ได้
จะพอไหมหัวจะพอไหม
ฮะ แม่ทำได้
หรอ
เออ
อุปกรณ์สำนักงานไหม
ไม่
อาหาร
ใช่ มันเคยเป็นชื่อ product ได้ ใช่มันเคยใช่ แต่คำเนี้ย มันเคยอยู่ในอาหาร
ไม่
อาหารกินไม่ได้
กินไม่ได้
แต่ว่าอยู่ในเครื่องดื่ม
ไม่ใช่ กูบอกมันเป็นชื่อ
อยู่ในอาหาร
เป็นชื่อเฉยๆ แต่ว่ามันไม่ใช่อาหาร
แล้วก็ชื่อนี้กินไม่ได้ด้วย
กินได้มันเป็นอาหาร
มึงลองให้แม่มึงกินได้ เอาหมวดได้ถูกก่อนพูดมาเลย
กูจะพูดอะไรอ่ะ
ของใช้สำนักงานพูดไปแล้ว ของใช้ในบ้านไปแล้ว ของใช้ในครัว เครื่องดื่มไม่ใช่ ไม่ใช่เครื่องแต่งกาย
สถานที่
ใช่
ไม่
เตะปากคนเสียค่าปรับ
สถานที่ท่องเที่ยวไหม
ก็มีสถานที่ท่องเที่ยว
เป็นจังหวัดเหรอ
ใช่จังหวัดอะไรแม่
สองพยางค์ไหม
สองพยางค์
สอเสือดำหน้าเปล่า
ไม่ใช่
ยอยักษ์
ไม่ใช่
พอพาน
ไม่
อีสาน
yes
ขอนแก่นเหรอ
ตอบอีกรอบดังๆให้เขาก็เขาได้ยิน
ขอนแก่น
เออหยุดหยุดหยุด
ที่ทำเวลาไปทั้งหมด5นาที28วินาทีค่ะ
เย้ เราก็ได้ผู้ชนะกันแล้วนะคะ
ทีมไหนชนะคะแม่
ก็ไม่รู้สินะ
แล้วข่าวทีมนี้เขาขิงไว้เยอะหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ขิงเลย
ไม่อีกเลยของดิฉันยากเกิน
คำตอบคือ
เรือเป็ด
แต่เราไปเรือไหนมามั่ง
เรือใบล่องแก่งก็ไปมาเลย เล่นไหนเล่นไหน
ผู้ชนะในครั้งนี้เห็นบอกว่า เป็น
เป็น
บริการดริปวิตามินผิวที่ De LUNA Clinic
เย้ ร้อนเอ่ยฝนตกเอ่ยสภาพร่างกายภูมิตกเอ่ยแล้วก็มาดริปวิตามินผิวแบบไม่ต้องเสียตังค์ดิฉันขอแนะนำเป็นสูตร Youth Elixir นะคะ
ก็วันนี้เราได้มอบความสนุกสนานให้ทุกคนไปแบบเต็มที่
ซีซั่นที่ 2 กลับมาในรูปแบบใหม่ หน้าใหม่ อะไรก็ใหม่ ยกเว้นหัวไม่ใช่ไหม
เออ
อันนี้ตัดอันนี้ตัด
ฝากนะคะ EP รายการความลับซุปตาช่วงเดือนไพรมันนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ ไปแล้วนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าที่ซึ่งมีอะไรไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อาจจะขึ้นเป็นซีซั่น3เลยก็เป็นได้
โอ้โห
แล้วแขกรับเชิญจะเป็นใครรอติดตาม
ติดตามเอาไว้นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เป็นของกิน
ไม่ใช่
ไม่
อยู่ในออฟฟิศ
ไม่ใช่
เป็นยานพาหนะ
ถูกต้อง
กูหลุดไม่พ้นจริงๆยานพาหนะ
หนึ่งล้อ
ไม่ใช่
ไม่สองล้อ
ไม่ใช่
สามล้อ
ไม่ใช่
สี่ล้อ
ไม่ใช่
มีปีกบินได้ ทางบก
บก
เชี่ยไม่มีล้อทางบกอะไรวะ
สามล้อ
ไม่ใช่
สองล้อ
ไม่ใช่
สี่ล้อ
ไม่ใช่
รถ10 ล้อ
เออ